สวัสดีครับแฟนเพจบ้านโสมแดงเกษตรปลอดภัยแอดขอนหาดที่รักทุกท่านนะครับรวมถึง ท่านผู้ชมทางช่อง YouTube บ้านโสมแดงชาแนลที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมชัยวัฒน์นุ่นปานครับก็อยู่กันในแปลงมังคุดของคุณป้าเขียดนะครับหมู่ที่ 3 ตำบลขอนหาด อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เราก็มาฉีดผลิตภัณฑ์โสมแดงให้กับ แปลงมังคุดของป้าเขียดนะครับซึ่งประสบปัญหาใบหยิกงอนะครับ หยุดการต่อยอดนะครับ และด้านหลังนี้ก็คือ ต้นมังคุดนะครับที่เราฉีดผลิตภัณฑ์โสมแดงมา4ครั้งแล้ววันนี้เป็นครั้งที่5นะครับ ตอนนี้นะครับก็เริ่มการต่อยอดแล้วก็สูงกว่า ตัวผมแล้วนะครับนี่นะครับเป็นสภาพต้นมังคุดต้นที่อยู่ด้านหลังผมเมื่อตะกี้นะครับ เนาะเห็นไหมครับว่ามีการต่อยอดขึ้นเยอะแยะเลยนะครับและตอนนี้ก็สูงกว่าหัวผมแล้วนะครับต่อยอดมาเป็น 5-6 ชั้นแล้วด้วยนะครับก็ความสูงประมาณเกือบครึ่งเมตรแล้วครับต่อยอดขึ้นเดือนกว่าๆนะครับนี่เป็น1ต้นนะครับ และนี่นะครับนี่ก็เป็นอีก1ต้นนะครับ เห็นไหมครับว่ามีการต่อยอด ขึ้นประมาณ50 เมตรเช่นเดียวกันนะครับประมาณสัก 4-5 ชั้นแล้วนะครับต่อยอดขึ้นนะครับจากเดิม เดี๋ยวเรามาฉีดผลิตภัณฑ์โสมแดงให้กับต้นมังคุดกันนะครับ นะครับเรามาดูต้นนี้กันนะครับต้นนี้จะ สามารถเห็นได้ชัดเจนนะครับการต่อยอดนะครับนี่นะครับผมจะเข้าไปดูใกล้ๆให้ดูนะครับนี่นะครับก็คือ เดิมๆของต้นมังคุดนะครับใบเขาจะหยิกแล้วก็ ลีบเล็กนะครับเห็นไหมครับ เนาะแล้วหยุดการต่อยอด นะครับนี่นะครับเกือบทุกกิ่งเลยนะครับ นี่นะครับเดิมๆของเขานะครับข้างใต้เห็นไหมครับ เนาะนี่นะครับและนี่คือการต่อยอดออกมาจากตรงนี้นะครับ เรามาดูกันชัดๆนะครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับนี่ คือจุดที่เริ่มต่อยอดนะครับไหมครับนี่กิ่งเดิมอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับต่อยอดออกมาอย่างเห็นได้ชัดนี่นะครับนี่กิ่งเดิมของเขาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยถ้ามองให้ชัดๆนี่นะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับเดิมๆเห็นไหมครับใบเล็กนิดเดียวเองนะครับ นี่นะครับเห็นได้ชัดเจนนี่นะครับ ใบเดิมของเขาเห็นไหมครับ ได้รับสารอาหารจากผลิตภัณฑ์โสมแดงนะครับเพราะมีการต่อยอดแล้วก็ใบก็เริ่มใหญ่ขึ้น นะครับนี่นะครับใบอ่อน ต้นนี้จะเห็นได้ชัดเจนนะครับความเปลี่ยนแปลง เนาะ ฉีดผลิตภัณฑ์โสมแดงไป5ครั้งครับ ได้ผลจริงนะครับ ถ้าอย่าง ทุกท่านนะครับ ที่ประสบปัญหานะครับ และใช้จริงใช้อย่างต่อเนื่องในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ เนาะ ยังไงก็ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดแชร์แฟนเพจบ้านโสมแดงเกษตรปลอดภัยกันด้วยนะครับ รวมถึง ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน นะครับ ในช่อง YouTube บ้านโสมแดงชาแนลกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมชัยวัฒน์นุ่นปานขอลาทุกท่านไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ